เราก็กลับมาที่นี่ ครั้งที่10คือมาที่นี่10 ครั้งได้แล้ว นี่เป็นแตนนะครับ เมื่อกี้ต่อย ต้นแปลงของออกัสนะ ไม่เป็นไร
นี่โดนตรงนี้พอดีเนี่ย
เดี๋ยวก็หายลูกแก้มด้วย ไม่เป็นไร ยกมือ สู้ นี่เดี๋ยวลูกปลามันต้องอย่างนี้
หันหลังหันหลังให้มัน
ว่าเราอยู่ที่อุโมงค์น้ำ
มาถึงแล้วครับที่ที่3ของเรา เราเดินทางมาถึง ที่สุดท้ายแล้วกับทริปยาวๆของเรา7 วัน 6 คืน ตอนนี้เราก็กลับมาที่นี่ ครั้งที่10คือมาที่นี่10 ครั้งได้แล้ว ตั้งแต่ต้นปันเล็กๆเลยนะ จนตอนนี้โตแล้วนะฮะก็มาอีกแล้วนะครับกับที่นี่เลย ไร่อุโมงค์น้ำเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน นะฮะเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะล่าสุดผมเพิ่งจะมาเมื่อ2 เดือนที่แล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ อันนี้ก็มาอีกแล้วนะพาไอ้เจ้าตัวเล็กมานะครับ นี่เลยทางเข้าก็จะประมาณนี้มีโซนไผ่นะ แล้วก็โซนที่แบบว่าสำหรับแบบหลายๆเต็นท์นะก็มีโซนตรงกลางไร่ ศาลาก็คงเหมือนเดิมนะครับผมถ้าอยากได้สัญญาณก็
ติ๊งติ๊ง ติดตามกด subscribe นะครับ
ศาลาอย่างเดียวนะครับ ใน
กดติดตามกด subscribe นะครับติ๊งติ๊ง
เมื่อคืนฝนตกไปนิดนึง
ติ๊ง
ถึงแล้ว
ติ๊งติ๊ง
นะครับ
ติ๊ง
ก็เดี๋ยว
ติ๊งติ๊ง
พวกเรานะฮะ
ในบ้านลุงค่ะ
ครอบครัวสายแคมป์ก็จะไปหาจุดกางเต็นท์วันนี้ก็คงจะน่าไม่มีใครแล้วแหละวันนี้วันพุธอ่ะ วันพุธไม่มีใครอยู่แล้ว น่าจะเป็นของเราไปแล้วนะครับ
ล็อกบ้านหรือมั้ง เย่
ล็อกบ้านมั้ง
เป็นของเราเป็นของเราไม่เป็นของคนอื่นไม่เป็นของคนอื่น่
ใช
เป็นของเราคนเดียวเป็นเรื่องราวสาดน้ำ
ออดี้ไม่รู้อยู่หรือเปล่าออดี้โอเคหยุดก่อน
ไม่มี
stop
แต่ว่าเราอยู่ที่อุโมงค์น้ำ นอนที่ เต็นท์กับบ้านคุณยาย
อ๋อ นอนตรงไหนชี้ดิ
ตรงนี้
นี่ไงที่นอน
ต้องนอนเตียงเหรอ
อยู่ข้างในไง
แล้วว่าบ้านนอนข้างล่างจะมานอนในเต็นท์ไหมเต็นท์
อ๋อ
นอนไหม นอนในเต็นท์ไหม ไปนอนได้แล้วนะ นั่นแหละ กินน้ำแข็งกันเลยครับ
อยู่กับเบิร์ดไปแล้วนะครับผมก็คืนนี้คืนที่6แล้วนะเราก็มาอยู่ที่นี่2คืนนะกลับมาที่นี่อีกแล้วนะกับไร่อุโมงค์น้ำนะครับผมตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเรามากางกันบ่อยนะจริงๆแล้วผมกางทุกโซนแล้วแหละนะฮะ
เอามา เอามา เอามา
มาต้นมันพาเดินไปหน่อยดิว่าลานกางเต็นท์ลุงไข่มีอะไรบ้างอ่ะพาเดินไปเดี๋ยวให้พาดูคร่าวๆตรงนี้เป็น จุดโซนที่แบบว่ากางเต็นท์นะอันนี้ก็จะเป็นไร่ยาวไปเลย
เอา
นะครับ
เอามือถือให้หนูหน่อย
อันนี้จะเป็นไร่ยาวไปเลย
เอามือถือให้หนูหน่อย
ต้องมาเดินนำหน้าไปก่อนมาพาไปดูลานกางเต็นท์ตรงจุดอื่นดิมีอันไหนบ้าง แล้วก็มีตรงนี้นะครับผมตรงใกล้ศาลา
เดินดู อะไร
นะครับ
ไปดู เต็นท์
เดี๋ยวให้ดูที่กางเต็นท์ยาวๆกันไปเลยนะ ส่วนห้องน้ำเดี๋ยวเราพาไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้ก็สามารถกางได้เนาะเต็นท์เล็กเต็นท์น้อยนะเราก็สามารถข้าม ไม้ไผ่เนี่ยตรงนี้ไปกางตรงจุดตรงนู้นได้นะตรงเกาะกลางนะ สถานที่ค่อนข้างสวยนะครับ วันนี้ก็มีคนมาด้วยนะฮะเมื่อคืนเราเหมาลานไปแล้ววันนี้น่าจะมีคนมา หรือเปล่าไม่รู้นะ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่แบบ ชอบมากางกันนะ นี่จุดนี้มันจะได้วิวแบบโค้งน้ำพอดีนะ แล้วก็มุมผิดก็จะเป็นตรงจุดตรง ต้นไผ่
ตรงนี้นะที่มันมาว่า แม่กัน
นี่ คือตรงเนี้ยแต่ก่อนผมจะพาลูกกับเมียมากางตรงเนี้ยเพราะว่ามุมข้างหน้ามันจะเป็นแบบโค้งน้ำพอดี
ได้ไหม
แล้วน้ำมันก็จะน่าเล่น
ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม
น้ำจะแรงๆหน่อยนั่งแช่สบาย นะก็จะเป็น
เอา
อีกจุดหนึ่งนะที่เป็นไฮไลท์นะครับผมที่ทุกคนจะมากางเต็นท์กันนะฮะ คราวที่แล้วคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ มากางตรงริมน้ำตรงนี้นะแล้วก็ นี่ถ้าอยากได้ร่มเงาเนี่ย โซนไผ่เลยปลั๊กเปิ๊กมีหมดนะตอนนี้ ไร่พี่ไข่ปลั๊กเปิ๊กมีพร้อมแล้วนะฮะ
ได้เอามา
ตรงนั้นก็จะเป็นโซนริมน้ำนะครับผม
มาที่
สำหรับโซนนี้ก็จะเป็นโซนยอดฮิตนะที่แบบว่าคนชอบมากางกันเนาะ แต่ว่าตรงเนี้ยกลางวันมันจะมีแดดหน่อยแต่ตรงที่เรากางอ่ะมันไม่มีเลยแดดทั้งวันนะ นี่ สำหรับจุดนี้ห้องน้ำก็จะอยู่ใกล้มากนะ จะเป็นห้องน้ำ3ห้อง
ป๊าเอามือมา
อันนี้จะเป็นห้องน้ำตรงโซนไผ่ตรง ที่ลานกางเต็นท์ติดตรงริมน้ำนะ นี่โถฉี่ประมาณนี้
ต้องวง
ห้องน้ำ3ห้อง มีอ่างล้างหน้าอยู่ตรงนี้นะ ลานจอดรถที่อยู่ตรง
สวัสดีครับแมงมุมยักษ์
ลานกลางของไร่ครับ
สวัสดีครับแมงมุมยักษ์ป้าครับ ป๊าป๊า
ครับผม
หาแมงมุมยักษ์หน่อย
ไหน
แมงมุมยักษ์มาจากไหน ต้องถอยหลังไปดูกันดิ ป๊า เราถอยรูปแมงมุมยักษ์ให้ดูกัดเนี่ย ลูกหัวมัน
อันนี้ส่วนตรงกลางตรงศาลาก็จะมีสัญญาณเยอะที่สุดนะครับ นี่ ร้านอาหารนี่เราโทรสั่งได้เลย รหัส Wi-Fi เป็นเบอร์พี่ไข่เลยนะครับ
ป๊าป๊ามันไม่หายเดียวอ่ะ
นี่โซนศาลา
เมื่อกี้
ของเราเนี่ยจะเอาจอดอยู่ข้างในนู้นนะ เดินทางนี้นะแต่ว่าถ้ารถต้องขับมาทางนี้ เอ้ยปานอย่าโดน ถ้าเป็นรถก็ต้องเดินขับมาทางนี้นะ
ป๊าเขา ไม่เคยไม่มีเดิน
นี่ไร่อุโมงค์น้ำ
บ้านไข่
บ้านลุงไข่ ห้องน้ำฝั่งนี้ก็
ป๊าป๊า
ใช้ได้ทั้งข้างล่างบ้านนะครับ แล้วก็
ป๊าป๊าครับ
ห้องน้ำที่ทำใหม่ตรงนี้นะ
ขอเอามือถือหน่อยครับ
ห้องน้ำที่ทำใหม่ตรงนี้นะป้ายไร่อุโมงค์น้ำตรงนู้น
ป๊าครับ ขอมือถือหน่อยครับ
ตรงนี้ก็สามารถกางได้นะฮะ ส่วนโล่งๆกันเป็นสนามหญ้า แต่อาจจะร้อนหน่อยนิดนึง
หมา
คนที่กาง ตรงพื้นที่ตรงนี้นี่ห้องน้ำก็จะมีให้นะ4 ห้อง
ที่หมามีสร้อยคอ
นะครับ
ตื่นแล้ว
อันนี้ที่ทำใหม่ อ่างข้างหน้า4อ่างเลย ห้องน้ำ4ห้องฮะ โถฉี่อยู่ข้างหลัง
ป้าครับ
นี่
ขอมือถือเลยครับ
มาถ่ายห้องน้ำก่อนแป๊บนึงลูก ห้องน้ำโอเคครับผม
พอไปก่อน
คือ นี่สิ่งล้างจาน
น้ำจาน
เดี๋ยวเราจะใช้ห้องน้ำตรง หลังบ้านก็ได้นะ ก็ตรงนี้ก็จะมีอีก2ห้อง
แล้วตรงนี้อ่ะ
นี่ ใช่
น้ำอยู่ครับสองห้อง
สำหรับจุดที่เรากางตรงนี้ก็คือสุดของไร่แล้ว นี่สุดทางของไร่แล้ว
แม่ครับลงมาเล่นน้ำกันหน่อย นี่
เดี๋ยวตก
ตกได้ด้วยเหรอ
เอ๊ะ
ไหนอ่ะ
เออ งั้นเดี๋ยวไปดูชิงช้าเสร็จเล่นน้ำเลย แต่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะ
ไม่มี มันไม่เห็นมันมีอะไรเลยแต่
ไม่ต้องแฝงเบรก
เด็ก ก็บอกว่าป๊าป๊ากินกาแฟ ยิงช้ากัน
จะเล่นชุดนี้ไม่ได้
โย
ปาลูกจะเล่นชุดนี้ไม่ได้นะ โอ้น้ำแรง เปลี่ยนชุดก่อนนะค่อยเล่น
ได้จริงจ้าไหม
ชิงช้า
เพื่ออะไร
สาหร่าย 1 2 3อะไร ไอ้จุจูโบ ไอ้จุจูโบ เฮ้ยเฮ้ยจูโบจูโบ
เอาอีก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 กดติดตามกด subscribe เนี่ยครับ เอาสูง เจ้าผมเยี่ยมอีกครับ มาเยี่ยม ที่ชื่อว่าไอ้ไงไม่บอก
อืม
อะไรเอาใจผิด ไปด้วยกันดิ
ยืดแขนยืดแขนเอาไป
กดติดตามกดไลค์ด้วยครับกดติดตามกดไลค์นะครับ ไม่อยากนั่งใกล้กัน ตกน้ำอ่ะน้ำหกแล้ว
ไหนของนาย
แม่พูด
ทำไมพูดอะไรครับ
พูดเร็ว
มันก็กดสีแดงอยู่อ่ะ ตัวสีแดง
เนี่ย
เออไม่ถ่ายไปงั้น
พี่หมีภูนอนอยู่กับแม่นะ เห็นไหม
ไหนบ้าง
แม่ดูแลพี่หมีภูให้
กด นะครับการ์ตูนมาโหลดยังไม่เสร็จอ่ะ นะครับ
เดี๋ยวต้องมันสัญญาณไม่มีลูกที่เนี่ย
ไปที่นะครับไปติดตามผมมาด้วยครับบ๊ายบาย
กดติดตามอีกแล้ว
ตอนนี้กระโดดอ่ะ รอก็ได้
อันนี้เป็นแตนนะครับเมื่อกี้ต่อย ต้นปันกับออกัสนะต้นปันนี่โดนทั้งปากทั้งหัวทั้งตัวเลยพอดีรังอ่ะ มันอยู่ตรงทางขึ้นพอดีไง เมื่อกี้ผมเอามือขยำรังมันทิ้งไปแล้ว โยนลงน้ำไปแล้ว เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้พอดีแล้วต้นปันไปโดนรังมัน มันก่อเป็นกระจุกอยู่ตรงนี้แล้วไปโดนทั้งตัวเลย เดี๋ยว เอาสำบับไปทาก่อนต้นปันโดนเยอะมาก ต้นปันโดนตรงนี้นะบวมเลยแก้ม
นี่แก้มนี่หัว
หัว
นี่นี่นี่ตรงนี้นี่นี่หัวปูดนี่
ข้างหลังบวมเลย
นี่อ่ะดูถอดออกมาให้ป๊าป๊าดู
ข้างหลัง ดูดิ
นี่ด้วยนี่มันถอดเสื้อไงเนี่ยเห็นนะ เนี่ย เต็มเลยนี่ตรงหลังด้วย
เต็มเลยโอ้โหนี่ลุยเริ่มเลยว่ะ
นี่ นี่
เดี๋ยวแซมพักทา กัดโดนตรงนี้ ตัวไหนมั่งลูก
โดนตรงมือด้วย
ตรงมือบวมเลยใช่ไหมนี่ใช่ไหม
ใช่
พี่กัดโดนนิดเดียวไหน
การ์ดโดนนิดเดียว อย่ารอยเจาะ
เนี่ย
นี่ดูลูกเธอเนี่ยลูก
เป็นรังแตน
ไม่ต้องแก้มัน
ใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยว
หัน มาหาแม่
ทาแล้วเดี๋ยวก็หาย พี่กัดโดนนิดเดียว
โอ้โหน้องโดนทั้งตัวเลย
น้องโดนทั้งตัวเลยหัวก็โดนไหนดูปากเลยลูก โอ้โห บวมเป่งไม่เป็นไร
นี่โดนตรงนี้พอดีเนี่ย
เดี๋ยวก็หายลูกแก้มด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายนะเก่งยกมือสู้ นี่เดี๋ยวลูกปลามันต้องอย่างนี้
หันหลังให้แม่หันหลังเนี่ยหัวกระบาลเนี่ยโนเลยเนี่ย ก็ว่ามัน
นะสู้นะ สู้ไหม สู้เก่งมาก นี่ครับ ลุงไข่บอกลุงไข่ไม่เป็นไรแล้วเนาะ
ไม่เป็นไร
ชูนิ้วนะไม่เป็นไรนะ
เยี่ยม
โอ้โหกินขนมสบายใจแล้วเนาะ
ป๊าป๊า